ครับขอบคุณมากครับ
ทันทีเลยเหรอ
ผมชอบเปามาตลอด
ทำไมครับ
ยังไงฮะ
ครับเพราะเปาเป็นสีสันของวงเรา
ทำไมครับ
ทำไม
เปามี character เหมือนศิลปินหลายท่าน นะครับผมวันนี้อาจจะมาแนวพิเศษ
ใครหัวเราะ
ไม่ว่าจะเป็นนักร้องคือ
นักร้องอาจจะเป็นพิเศษนะครับผมลองถอดแว่นสิครับ ถอดแว่นเป็นป้ารุธครับป้ารุธ
เป็นนักแสดงขึ้นมาทันที
ครับผมแต่ก่อนพี่เปาจะเป็นหนุ่มฮอตมากสมัยตอนยังไม่ไว้เข่า
ครับ
ครับตอนมองด้านขวาแต่ก่อนนะครับสาวมองด้านขวานี่จะคล้ายๆพี่แซมอ่าพี่แซมอยู่
ยังไงครับ
พี่แซมไหนอ๋อ
แล้วหน่อยพี่แซม
มอง
อยู่แล้ว
อยู่นั่น
ด้านซ้ายล่ะ
จะคล้ายๆพี่โดมอ่า
อ๋อ นี่
ตรงๆอ่ะ
ต้องจัดผมหน่อย
พี่โสมครับ
โห
คือรวมระหว่างแซมกับโดม เป็นโซม
อย่าเล่นมุกนี้เลยอ่ะแนะนำนิดนึงครับก็
ผมก็ว่างั้นแหละครับ
ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนเลยนะเนี่ยเออ
พวกเรา ไม่ได้เตรียมเลยไม่ได้เตรียมมั่วมาเลย
เอาสด
นะฮะก็จริงๆ Season ไฟว์ นะครับมีอัลบั้มตั้งแต่อัลบั้มที่แล้ว
ครับ มีมาแปดอัลบั้มแล้ว
นะครับผม เป็นเป็นสี่คนที่ร้องเพลงประสานเสียงด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วก็ ก็ล้มลุกคลุกคลานมานะครับ
ครับ
ก็ไม่มีใครเห็นคุณค่าเราเท่าไหร่ตอนนั้น
โอ้โห พูดซะ
นะพูดแล้วน้ำตาจะไหลนะครับ
แต่มีบุคคลท่านหนึ่งเห็น
แต่มีบุคคลท่านหนึ่งนะครับที่ทำให้เรามีทุกวันนี้ได้นะครับผม
ครับ ครับ
ก็อยากจะบอกนะครับทุกคนคนที่ทำให้เรามีทุกวันนี้ได้ พี่ตีครับพี่ตีครับ พี่ตีครับขอเสียงปรบมือให้พี่ตีหน่อยครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมก็เป็น Season Five ได้ทุกวันนี้ถ้าก็ต้องบอกว่าต้องพบพอพี่ตีนะครับวันนี้ก็พวกเรานักเรียนตรง ขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่ตีไม่ไม่เคยลืมนะครับผมวัน
ขอบคุณครับ
ครับคุกเข่าไปได้
นี้พี่ตีก็ มาเปิด Happy Lemon
อ่า
ครับ
ตอนแรกตอนบ่ายยังร้องไม่ได้แต่พอกิน Happy Lemon เข้าไปเท่านั้นแหละครับ
ยังไงฮะ
เย็นครับ
โอ้
ไม่ต้องบอก
โอเค
เพลงต่อไปเป็นเพลงที่พี่ตีเขาทำให้พี่ตีเขาออกเงินให้ครับพี่ตีครับเพลงนี้นะครับเป็นซิงเกิลแรกนะครับที่พี่ตีหลวมตัวออกเงินให้ Season Five ครับเพลงนี้ชื่อว่า แค่ตุน ถูกต้องครับเอาไปยี่สิบบาทนะครับข้างหน้านะ